สวัสดีค่ะ ช่องป้าแก้วพาม่วนนะจ้าเด้อ นี่คือกลุ่มแม่บ้าน บ้านนาคำนางามตำบลศรีสำราญอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬค่ะ พากันซ้อมนะคะเนาะ ซ้อมเนื่องในงาน วันฉลองที่แห่อัน ใบเสมาเนาะ ของโบสถ์วัดบ้านนาคำนางามนี่ล่ะ ก็เลยพากันซ้อมเพราะว่าเพิ่นจะไปรับมาแล้วก็จะ แห่ เพื่อ ให้ชาวบ้านชาวเมืองได้เห็นนั่นแหละเนาะ ว่าเราได้ใบเสมาแล้วนะ เราก็ดีใจชื่นชม โบสถ์ของเราได้ใบเสมาแล้วจังสินะ ก็เลยซ้อมฟ้อน เอาถึงรอบพักแล้วมาเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ นี่ คือช่องป้าแก้วเด้อป้าแก้วพาม่วนค่ะ เป็นจังไหน ฟ้อนเข้ากันดีแล้วบ่
กำลังเข้ากันค่ะ
อ๋อ
กำลังเข้ากัน
มีหลายบ้านบ่จ้า
มีสองบ้านค่ะ บ้านนาคำกับบ้านนางาม
อ๋อบ้านอื่นยังบ่มาเนาะ
ยังจ้ะยังบ่มา
อ๋อคงจะใกล้มือพอแล้วเนาะ
แม่นใกล้มือพุ่นล่ะก็ยังสิมาซอย
อ่า จ้า เอ็นมากหน้าหลายตา มากหน้าหลายตากันเนาะ ถ่ายให้เห็นทุกคนค่ะ ขออนุญาตถ่ายเด้อ ฟ้อนงามๆนี่ <laughs> ถ่ายเพื่อจะไปลงช่องป้าแก้วพาม่วนเด้อ <laughs> อย่าลืมกดติดตามนะคะ ให้เห็นคนสวยๆ ฟ้อนงามๆ เนี่ย เสียอย่างเดียวคือยิ้มบ่ได้ <laughs> ค่าแมสติ <laughs> ค่าแมสเนาะ เอา คือบ่เห็นผู้หนึ่งวะ สวยงาม เอาคาดอยู่นี่นี่เนาะ นางรำนี่คาดอยู่นี่นี่เนาะ โอ้ เห็นครบ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย